มาแล้วส่งท้ายปี หกสิบห้า ชงครม.แจกเงินรับเงินคนละเท่าไหร่ บัตรคนจนหมดอายุได้หรือไม่ รายเก่าตัดสิทธิ์เมื่อไหร่ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคน กราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะวันนี้มีข่าวมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องสำหรับการแจกเงินส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ซึ่งจะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ค่ะ และสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่สอบถามกันเข้ามาบัตรคนจนหมดอายุแล้วนะคะ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ และเพื่อการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าวแรกพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับเงินส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ทางโฆษกรัฐบาลนะคะ ได้แถลงนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้มีการสั่งการให้ทุกกระทรวงนะคะ คิดมาตรการแจกของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องคนไทยนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็สอบถามกันเข้ามานะคะว่าแจกเงินได้รับกันเท่าไหร่กันแน่นะคะ ในส่วนตรงนี้จะอธิบายแบบนี้นะคะสำหรับการแจกเงินส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นมีแน่นอนนะคะ ซึ่งสำหรับในส่วนของวงเงินนะคะว่าจะแจกเป็นมาตรการอะไรและได้รับวงเงินเท่าไหร่นั้นนะคะ ยังไม่มีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ค่ะ โดยจะมีการเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ซึ่งก็แสดงว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับฟังข่าวดีนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็รอฟังไปพร้อมๆกัน แน่นอนทางช่องเกาะติดข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะ และสำหรับข่าวสารต่อมานะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะ ก็สอบถามกันเข้ามาอีกนะคะ ว่าบัตรคนจนของท่านนะคะ หมดอายุนะคะในเดือน สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งขึ้นโชว์หน้าบัตรนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้แจ้งพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะคะว่าทุกท่านยังได้รับสิทธิเหมือนเดิมนะคะใครที่บัตรหมดอายุนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะคะยังใช้สิทธิยังได้รับเงินช่วยเหลือหรือจะมีการแจกเงินต่างๆจากทางรัฐบาลก็ยังได้เหมือนเดิมนะคะซึ่งทางกระทรวงการคลังได้ต่อให้อัตโนมัติแล้วนะคะอีกหนึ่งคำถามนะคะที่พ่อแม่พี่น้องรายเก่าผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านสอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะโดนตัดสิทธิ์นะคะเมื่อไหร่นะคะก็คือบัตรคนจนรายเก่าจะใช้ได้ถึงเมื่อไหร่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวสารนี้ไปพร้อมๆกันค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนใบเดิมใช้ได้ถึงเมื่อไหร่มีเวลาหมดเขตไหมนะคะหลังจากที่กระทรวงการคลังลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่สิ้นสุดลงไปเมื่อวันที่
และ
สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตล่าสุดนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนภายหลังกระทรวงการคลังเปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ตั้งแต่วันที่ ห้า กันยายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะซึ่งคนเก่าต้องลงทะเบียนใหม่ด้วยนะคะเนื่องจากมีการปรับเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้สมัครใหม่ทั้งหมดและจะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทนประเด็นนี้นะคะก็ทำให้คนถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใบเดิมอยู่มีคำถามขึ้นมาว่าแล้วบัตรเดิมยังใช้ได้อยู่ไหมแล้วใช้ได้ถึงเมื่อไหร่หมดเขตวันไหนนะคะสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ออกในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะมีอายุการใช้งาน ห้า ปี ดังนั้นตามกำหนดคือจะหมดอายุในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างไรก็ตามล่าสุดนะคะทางกระทรวงการคลังได้ขยายระยะเวลาการหมดอายุบนหน้าบัตรออกไปก่อนแล้วเพื่อรอการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่เท่ากับว่าในตอนนี้ผู้ที่มีบัตรในปัจจุบันจะยังคงได้รับสวัสดิการเหมือนเดิมและยังใช้สิทธิได้ดังเดิมทุกประการสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปัจจุบันยังคงสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรได้จนกว่าทางกระทรวงการคลังจะประกาศยกเลิกการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมซึ่งก็คือหลังจากมีการลงทะเบียนรอบใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และประกาศผู้ผ่านเกณฑ์พร้อมทั้งยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นโดยคาดว่ากระบวนการต่างๆจะแล้วเสร็จในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนี้นะคะหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเดิมนะคะอาจจะยังสามารถใช้ได้นะคะจนถึงเดือนมกราคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก เลยทีเดียว หลังจากนั้นในกรณีที่ลงทะเบียนใหม่แล้วผ่านเกณฑ์คุณสมบัติจะต้องเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนแทน ส่วนคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์ก็จะไม่ได้รับสิทธิอีกต่อไปนั่นเองค่ะ ก็สรุปทิ้งท้ายไว้ตรงนี้เลยนะคะสำหรับการอัปเดตข่าวสารกันวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องที่รอแจกเงินส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือเรียกว่าของขวัญปีใหม่ต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นนะคะเราฟังข่าวดีเดือนนี้ไปพร้อมๆกันนะคะซึ่งก็จะมาอัปเดตให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านฟังหลังมีการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในทุกสัปดาห์ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้รับฟังข่าวดีกันแน่นอนและก็จะมีการแจ้งข้อมูลที่ชัดเจนนะคะสำหรับมาตรการแจกของขวัญปีใหม่ค่ะและสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใบเดิมนะคะก็สรุปแล้วนะคะหากไม่ได้ลงทะเบียนใหม่นะคะจะใช้สิทธิบัตรคนจนได้จนกว่ารอบใหม่เปิดใช้ก็คือต้นปีหน้านั่นเองค่ะคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะที่ติดตามข่าวสารทางช่องและก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามานะคะถ้าเป็นประโยชน์นะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ